สิบเจ็ดแล้ว เดย์สิบเจ็ด อืม นี่มันพุธ ปีแอร์ปิดแน่นอน ไม่ต้องพูดถึงเลย มาดูสปริงเกอร์ดีกว่า copper bar หนึ่ง iron หนึ่งครับ iron นี่ยังไม่ถึง iron เลย ลงยังไม่ถึง iron เลยได้คอป copper ดีต้องใช้ copper ยี่สิบ stone สิบห้า ต้องลงเหมืองแบบจริงจัง ลงเหมืองแบบจริงจังสุดๆ ปานี่ไว้ที่หลังเลย เก็บทุกอย่าง เตรียมลงเหมืองอย่างเดียว โอ้โห สวัสดี ฉันขายหมวก โอเค โอเคไหม มาที่บ้านหลังเก่าๆ เอาตังค์มาด้วยนะ แฮทเมาส์ อ๋อ ไอ หลังข้างล่างนู่นนะที่มันเคยโดนทิ้งร้างอะ แล้วออกมาก็ลืม ลืมไปเลยว่าเราต้องรดน้ำ หืม หืม จะได้ราคาไหม ดูดิ การปลูก ถั่วลันเตา อ้าวนี่ดอกไม้เหรอเนี่ยที่เอามาปลูกเนี่ย โห ปลูกแล้วหายไปเลย ไม่เป็นไรครับ เรา เรื่อยๆ โอ้โห โอ้โห ดอกไม้เต็มไปหมด ดีครับ เราจะได้เก็บไว้ให้ เพนนีครับ หน้าร้อนนี่ก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง เฮ้ย เอ่อ ขายครับ ขายของก่อน ปึ้ง ปึ้ง นี่เก็บไว้หยอด ไม่หยอดดิ คอลเลกชัน นี่หยอดกระปุกอย่างเดียวเลย เอะอะ หยอดกระปุก เก็บแบบเก็บ ไม้ดอกไม้ ค้างก็จะเต็ม หืม ลีก น่าไปขายนะ ถ้าขายจะได้ได้ราคาเท่าไหร่กัน ให้ครบถ้วนกระบวนความ รดน้ำครับ อย่าลืม เนี่ยแล้วโคตรเสียดายไอ้ ดอกไม้สีขาวอ่ะ มันขายได้ราคาแพงนั่นน่ะ จริง ผมไปดูมา ราคามันน่าจะ อยู่ที่ประมาณเฉียดล้านต้นๆนะครับ ล้อเล่น ราคา มันก็แพงอ่ะ จริง อยากขายอ่ะ ถ้าได้มานี่สุดเจ๋ง เล่นเกมนี้ต้องเปิดวิกิครับ ไม่ ไม่พึ่งวิกินี่อยู่ไม่ได้ อบิเกลไม่น่าเห็นหรอกวันนี้ นี่ต้องให้อิมิลี่เหรอ โชวี่ ดูก่อนดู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 ก่อนดูก่อน ว่าอันนี้มันได้หรือเปล่า ถ้าได้ก็ให้ถ้าเจอนะถ้าเจอเอมิลี่นะ หรือไม่ก็บุกเข้าบ้านไปเลยตอนเก้าโมงฮะในเดินไปก็น่าจะทันแล้วเนี่ย เดินไปก็น่าจะเก้าโมงพอดีเป๊ะๆหรือไม่เป๊ะก็ไม่รู้ ไม่เป๊ะหรอกขนาดนี้ นั่นแหละเก้าโมงแล้ว นอนนี่แล้วเหรอ โทษทีวันนี้พี่รีบ เอมิลี่ครับ มีของมาให้ เอมิลี่อยู่ไหนครับ ไม่อยู่อีก หายทั้งบ้านเลย เอ้ยวันนี้เพนีไปห้องสมุดแน่ๆ เห็นแจ๊ดเดินมางี้นี่รู้เลยครับ ว่าไงแจ๊ด ไปหาเพนีใช่ไหมล่ะ แน่นอน มันต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอน ชัดเลย สวัสดีครับเพนี นายรู้ไหมว่า ฉันควรจะพาเด็กๆเนี่ย ไปสำรวจ อ่าเขาเรียกว่าอะไรไปเดินทาง นี่เดินทางเขาเรียกว่าอะไรวะไปแบบทริปอะเที่ยวอะประมาณนั้นอะ บางครั้ง ในป่าอะไรเงี้ยเออ อย่าเข้ามาแจ๊ดเอายังไม่ถึงเหรอ ไม่เดินโคตรช้าเลย ลงถ้ำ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  ดันเจียนดันเจียนดันเจียนบุเดียเล็ก เอ้ยลืมให้น้ำหมา ไม่เป็นไรให้ตอนกลับบ้านไปก็ได้ หมาเราว่าเฉาตายแล้วครับไม่ได้ให้น้ำเลย ชั้นยี่สิบ ลง ว่าไงบ้าง วันนี้มีของกินเยอะเฟ้ย ไม่กลัว จัดมาจัดมา Earth Crystal เก็บ อืมทางลง อืมอะไรเหรอ กอง หญ้าตัดให้หมดตัดให้หมด ได้เมล็ดอะไรก็ไม่รู้มาอีกแล้ว เออ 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 มันอืม หลบกูไปละ หนอน มีหนอนไหมทาง ซ้ายนี่เยอะๆอย่างนั้น อ้าวโทปาสครับ เอ้ยเรายังไม่ได้ขายโทปาสเลย หิน ขอบคุณ เฮ้ยทองลง โหเจอรัวๆพูดเลย นี่มันวันของเราครับ ไม่ใช่พูดปุ๊บหาทางลงไม่เจอ นั่นไงล่ะหาไม่เจอจริงๆด้วย ไรเออ โอ้โหความแรงนี่มัน ความแรงความแรงนี้ ความเร็วและแรงนี้ ซอยทีทีอ้าวเจอแล้ว เฮ้ยยี่สิบห้าแล้ว ต้องลงไปชั้นที่มันมีไอรอนนะครับอ้าว เฮ้ยอมมี โอบูบล็อก เอ้ยทางลงแต่เดี๋ยวก่อน เผื่อมันจะมี สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าแร่ ไม่มีเหรอ โคตรใจร้ายใจดำ เราช่องเยอะครับเราไม่กลัว เฮ้ยโอ้โหนี่ไง เจอเรื่อยๆอ่ะทางลงลงก็ได้ หยุดเลย หยุดตรงนั้นหยุด ฮะสู้ขาไม่ได้หรอกยัดเบอร์รี่เลยครับ โดบโดบโดบเบอร์รี่ นี่หาแบบ โคตรนานแล้วนะไม่เจอเลย คือแถวนี้จะมีให้หรือเปล่า นี่ค้างชั้นนี้นานแล้วนะ ต้องมีแหละตรงเนี้ย ไม่มีนี่โคตร หายากเลยนะ ถ้าไม่มี ไม่มีนั่นไง energy จะหมดอีกแล้ว ยัดเบอร์รี่ครับรออะไรจะหกโมงแล้วเนี่ย ไม่เจออีกเหรอ มึงจะบ้าตาย อะไรมันจะหายากขนาดนี้เออกูทุบหินใหญ่ก็ได้อะ ถ้าไม่มีให้กูนะกูโกรธจริงๆด้วย โคตรโกรธ นี่กูหัวร้อนแล้วนะ อย่าให้กูขึ้นกูบอกไว้ก่อน ชิบหายแล้วเตรียมดาบเลยครับ นั่นไง โห เออ หรือมันอยู่ทางนี้วะ ชิบหาย มา อืม แถวนี้ต้องมีแล้วแหละ โห อยู่ตรงนี้ โคตร โกรธจริงๆ โกรธมากๆ แล้วเบอร์รี่นี่สิบกว่าอันนี้กินจนจะไม่เหลือแล้ว นี่ดีนะเก็บมาเยอะ ถ้าเก็บมาน้อยกว่านี้นี่น่าจะแน่นอนครับ ไม่เหลือ อืม ทางลง ทีงี้แล้วเจอ ลงก่อนก็ได้ ขอชั้นสามสิบก่อน ตึง ไม่มีอะไรให้เหรอ เฮ้ย อะไรวะ ทำไมมัน ดาบ เฮ้ย ตัวอะไร โห ตายโคตรยากอะ โห โคตรถึกอะ ถึกโคตรๆอะครับ นี่อัดมุม อัดมุม อัดมุม ทำไมล่ะ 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 เออ ตายซะ จงหลับอย่างสงบ Rest in peace เจอละ ลงเลย เออ ค่อยสว่างหน่อย สว่างเหรอ ขอเป็นคำพูดนะ อยากได้แหวน แหวนแสงอะครับ แล้วเสียงข่าว อืม ใช้ได้ โอ้ทางลง โอ้โห ทางลง รัวๆ ดูก่อนมีอะไรไหม Earth Crystal แล้วก็ไม่เจออะไรแล้ว ลงเลยแล้วกัน เฮ้ย ขออีกชั้นหนึ่งกลับบ้าน ทันปะวะ เฮ้ย มัน มันจะเที่ยงคืนแล้วอะ เฮ้ย หลบ ล็อกหลบ ไม่เจอ ไม่เจอจริงอะ เฮ้ย กลับบ้านก็ได้ กลับบ้านดิ เที่ยงคืนแล้ว เดี๋ยวกลับไม่ทัน ไม่ เราจะไม่ต้องถูกนำ เอ้ย เราจะไม่ให้ถูกนำตัวส่งหมออีกแล้วครับ มันเก็บตังค์เราต้องร้อยกว่า เป็นสิ่งที่แพงมาก ยอมรับไม่ได้ครับ แต่เราก็ขาดเบอร์รี่ไม่ได้เช่นกัน เบอร์รี่สิบกว่าอันนี้หมดไปกับ การลงดันในครั้งเดียว เดี๋ยวก่อน ทำไมมัน แป้นพิมพ์ค้าง ลีก กลับเลย สวัสดีจ้ะ เดี๋ยว ให้น้ำหมาช่างมัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้น้ำนะ สัญญา หกร้อยยี่สิบเองเหรอ โอ้โห ไม่คุ้มเลยอ่ะ เป็นอะไรที่ถูกมาก มันถูกเกินไปครับ รับไม่ได้ โตยัง ไอ้พาสนิปก็มีนี่หว่า อ้าว เฮ้ย เก็บเลย หายไปต้นแล้ว โคตรสุดเซ็ง เซ็งมาก เซ็งแบบโคตร โคตรเซ็ง เฮ้อ ฉันมีไอเทมใหม่ในสต็อกอะ อ่า สามารถมีเบ็ดตกปลาที่ใส่เบ็ดได้ครับ เอาไงแม็กเพเซอร์ เป็นยังไงบ้างล่ะ ลูกรัก แม่ แม่คิดถึง แม่คิดถึงลูกมากๆเลย หลังจากที่ลูกออกไป แม่หวังว่าชีวิตในฟาร์มเนี่ย ทุกๆอย่างจะเป็นเหมือนที่ลูกหวังนะ ด้วยรักแม่ ปอลอ แม่ส่งคุกกี้ของโปรดมาให้ หัวใจ ปึ้ง คุกกี้ครับ ขอบคุณครับแม่ ทุกอย่างเป็นเหมือนที่ผมหวังครับ ยกเว้นการที่เผลอไปตี ตีต้นไม้ทิ้ง เป็นสิ่งที่โคตรประยศ เราโคตรเฟลเยอะมากแล้วเนี่ย ทุบต้นไม้ทิ้งเนี่ย ใจเย็นนะ เจ้าหมาน้อย เดี๋ยวเรารดน้ำให้วันนี้ เอ้ย เดี๋ยวเราให้น้ำ เราไม่ได้ให้น้ำนายมาหลายวันแล้ว นายคงจะหิวมากสินะ ใจเย็นจ้า ว่าไง ให้น้ำแล้วนะ เราเก็บของก่อนครับ แล้วก็ อืม เฮ้ย ของเต็มเหรอเนี่ย สร้างกล่องเพิ่มดีกว่า สร้างกล่องเพิ่มแล้ว พวกดอกไม้เนี่ยไป ดอกไม้พวกพืชผักไปไว้กล่องดีกว่า อันนี้นี่ เอาไปกินดีกว่าครับ พูดถึงก็กินเลยแล้วกัน อืม อร่อย ใช้ได้ อืม ใช้ได้อยู่อะ งอบ อืม รสชาติเยี่ยม เดี๋ยว ลืมเก็บมาอีก เป็นคนนี่หลงหลงลืมลืมนี่แย่จริงนะครับ เสียเวลาทำมาหากินจริงๆ พี่นี่ อยู่แถวนี้เปล่าพี่นี่ อ่า อยู่ที่เดิมทุกวันเลยนะ อีกแล้วอ่ะ มีแต่ประโยคเดิมๆอ่ะ งะ เฮลี่อยู่ปะ อยู่ครับ สวัสดีครับ ครับ อะไรก็ไม่รู้ ต่อไปก็ ไปหาคลินก่อน ไปให้คลินทุบ อ่า อมบล็อกให้ครับ มีเยอะเกิน สวัสดีคลิน ทุบให้หน่อยนะ เฮ้ย พิมพ์ของใหม่ครับ อืม โอ้โห เย็บ ขอดีๆ เยี่ยม เอ้ย เคยบริจาคไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย อันนั้นน่ะ น่าจะเคยแล้วนะ สเลดเนี่ย โดเนทครับ เอ้ย ไม่ใช่ โดเนท นั่นไง เคยโดเนทไปแล้วจริงด้วย เฮ้ย โดเนทได้แล้วเนี่ย New Reward ครับ คืออะไร คืออะไร Collect Melon ใน summer ครับ โอ้โห ฤดูหน้า ต้องปลูกเมลอนฤดูหน้าครับ เก็บไปเลย ฤดูหน้านี่มีของปลูกแน่นอน เอ้ย ยังไม่ได้ปลูกเมล็ดสักอย่าง กลับบ้านค่อยปลูกแล้วกัน ขอดูคลิปหน่อยดิ อยากอัปเกรดของมากอะ copper สองพันเหรอ ใช้ ห้า copper bar รอกูมีตังก่อนแป๊บหนึ่ง ฤดูหน้า ต้องหาตังครับ กอบโกย มีอะไรบ้างนะ ปฏิทิน วันนี้วันเกิดแพมครับ ช่างหัวเขาครับ แล้วก็ เต้นเหรอ flower dance ไม่ใช่ดิ จะดู quest Really go for a wrap cauliflower I pay when you bring it <gasps> เฮ้ย เรามีหรือเปล่าเนี่ย ใช่ป่ะ เฮ้ย หืม เอ้ย เราไป ใส่คอลเลกชันแล้ววะ ชิปหายแล้ว อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ cauliflower ไม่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  มีเปล่ามีไม่กินดิ ยังไม่กินตอนนี้ มันยังไม่ใช่เวลา เอ้ย ยัง โอ้โห ไปเลยครับ ใครนะ แคโรไลน์ปะ จัดเลย แคโรไลน์ เราขอห้าร้อยนะ รวยครับ รวย รวย cauliflower นี่รู้สึกจะราคาที่สองร้อยสิบบาท หรือเปล่า อืม แคโรไลน์ อยู่ในบ้านใช่ไหม นั่นแหละครับ แคโรไลน์ครับ เอาของมาให้ครับ โอ้ นี่แหละ ห้าร้อยเน้นๆ สวัสดี อบิเกล เนอร์ทูไนโอ้ ไม่นะ ฉันคิดว่าพ่อจะทำอาหารเย็นวันนี้ เอ้ย คืนนี้ ทำไมอ่ะ มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ หมื่นหนึ่ง not now ไม่ใช่ตอนนี้ Tulip Grass Starter Sugar Lead Oil Basic นี่ไง เป็นปุ๋ยครับ มา ไปลงดัน เราช่องเยอะแล้วเราไม่กลัว นี่ก็มา ใส่ก่อน ใช่ไหมล่ะ อืม มีแค่นี้ ปะ ลงเหมืองต่อ เมื่อวานเราเกือบลงชั้นสามห้าแล้วครับ โอ้โห นี่สิ หาง่ายจริงๆ ไอ้แร่นี้นี่มัน เออ ค้างคาว ไหน เผยตัวของเจ้าออกมาซะ เจ้าค้างคาว เฮ้อ อ้าว เฮ้อ มา มา มาไฟกัน ให้มันรู้เรื่องไปเลย ไอตัวนั่นอีกแล้วอ่ะ เกลียดมาก เป็นอะไรที่สู้ด้วยยากลำบาก แล้วมืดอย่างนี้ เฮ้ย นั่นมันทางลง งับ เจอก็ไปดีครับ รออะไร รอช้าอยู่ใหญ่กันเล่า โอ๊ย ทางลง ไม่ต้องเลยนะค้างคาว เดี๋ยว หยุดเลย อ้าว ตีข้ามนี่ไม่ได้เหรอ แล้วนั่นก็อยู่นั้นต่อไปแล้วกัน ไม่ จะทำอะไรเราเลย เราเป็นคนดีครับ อยู่ในศีลธรรม เฮ้ย ตีแล้วมันส่งเสียงเรียกพวกเหรอ เออ โคตร โคตรถึก แบบโคตร โคตรถึกมากๆ แล้วเราตีเราจะขยับไปข้างหน้าทีนี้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 ครับ ฮ่า เหนื่อย เออ นี่นะ รู้ เราเห็น เราสัมผัสได้ สัมผัสได้ แมงมุมเหรอ เอ้ย สุดเจ๋ง ขอสัก สามห้าไปอย่างต่ำ เดี๋ยว นั่นมันทางลง ใช่แล้ว นั่นมันทางลงนี่นะ มีอะไรไหม ไม่มีลงก่อน ตึง เฮ้อ เอ้ย ทางลงได้เลย เจ๋งมากครับ เจอทางก็ลงไปครับ ง่ายดี มืดอีกแล้ว โคตรเกลียด มันมองไม่เห็นแล้ว ไอ้นี่ก็พังตัวความมืด แต่มัน มัน มันเป็นมิตรเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย มันแบบ มันไม่พุ่งมาหาเราอะ เราตีมันมันก็ไม่พุ่งมาหาเรา เออ เออ เจ๋ง เจ๋ง เราเดินชนมันมันก็เราก็ลดเลือดแค่หนึ่งนะ เลือดก็ลดแค่หนึ่งเองอะ ก็เป็นมิตรดีครับ เราก็ เดินผ่านไปแล้วกัน เดี๋ยวกินเบอร์รี่ก่อน ทางลงอยู่ไหนนะ หาไม่เจอเลย โอ้ยกว่าจะเจอ สามเจ็ด อีกแล้วเหรอ เบื่อจะเล่นด้วยแล้วเนี่ยค้างคาวเนี่ย ไม่ว่างเข้าใจปะ ไม่ว่างไม่ว่าง บอกว่าไม่ว่างก็ไม่ว่างดิ อย่าซน เออ พอกลับบ้านก็ได้ ทางลงก็หายากจริงๆเลย อืม อีกก้อนหนึ่งแล้วกัน เออ กลับ เออนอน เที่ยงคืนแล้ว โอ้ยเหนื่อยเดี๋ยวเวลานอนที เออ นอนเลยดีกว่าค่อยทำอะไรอย่างอื่น เฮ้ยอะไรอะ Miner Treat อะไรวะอมยิ้มเหรอ อืมเท่าไหร่ โห ได้อยู่ได้อยู่ แปดร้อยกว่าครับเจ๋งอยู่